แยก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  เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่คือดีเจภูมิ และดีเจเพชรจ้านะครับสองท่านที่บอกว่าเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนรักกันเลย
สวัสดีครับ ครับ
อาจจะมีอะไรลึกซึ้งกว่านั้นก็ได้คนที่รู้จักพวกคุณทั้งสองคนเนี่ยได้คุยมาถึงกับผมว่าเราเห็นสองคนนี้มีวิธีคิดมีหลักการมีการดำเนินชีวิตที่ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับที่น่าพึงพอใจในหลาย
ครับ ครับ
ๆ เรื่องแต่มีคนเขาสงสัยว่าคุณสองคนเนี่ยใครมันเหนือกว่าใคร
อ๋อเรื่องอะไรดีกว่าครับ
ทุกเรื่องวันนี้เราจะทำให้ดูทุกเรื่อง
ถ้าเรื่องข้างล่างเนี่ยผมใหญ่กว่า
เท้าใช่ไหมครับ
ใช่ไซส์ไซส์ไซส์รองเท้าใหญ่กว่า
เท้าใหญ่กว่า ครับผม
ถ้าเรื่องความยาวนี่ผมยาวกว่า
อา
ห่มายถึงสันหลังใช่ไหมครับ
ใช่ครับขี้เกียจตัวเอ้ย
เป็นรายการที่ได้รับสาระอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม
ครับผม
ครับ
วันนี้เราจะพาสองเพื่อนรักมาให้ท่านได้เห็นว่าใครเหนือกว่าใครเดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่ physical คือร่างกายไปจนถึงวิธีคิดปัญญา
ครับ
กำลังทักษะ
ได้เลยครับพี่ดู
เอาทุกหมดเลยเป็นเพื่อนกันมากี่ปี
ครับ สิบสองปี
คือถ้าเป็นมวยเนี่ยคือต่อยรุ่นเดียวกันเลยไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ
มวยถูกรุ่นครับอย่างเงี้ย
มวยถูกรุ่นเลย ไม่รอช้าเราจะเริ่มจาก physical ก่อน
ได้ครับ
ได้
ร่างกายใครเหนือกว่าใครตามมาเลยครับ
มา
มา
ลุย
อ่าหัวไหล่มึงยกเยอะ กับ
อยากจะบอกท่านผู้ชมว่า
บัฟเลย
เมื่อมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่มวยพันล้านแบบปาเกียวกับฟลอยด์
อืม
แต่มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีว่าสองคนนี้อยู่ในสังคมเดียวกันมีเพื่อนกลุ่มชนชนกันนะนะเพื่อนแกก็เป็นเพื่อนฉัน
ครับ
กับ
แล้วถ้าเพื่อนเราได้ดูรายการก็จะบอกว่าโหเพชรจ้า ตัวใหญ่ซะเปล่าเพิ่งรู้ว่ากระจอกไกวภูมิเยอะเลยอะไรอย่างนี้
โอเคเป่ายิงชุบ
เป่ายิง
ผู้ชนะเลือกจะเล่นก่อนหรือให้เขาเล่นก่อน
อ่าผมเล่นหลัง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ายี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
อือหื
ยี่สิบแปด
อยี่สิบแปด
เผื่อไว้ก่อนเผื่อเผื่อไว้ก่อน
โหนี่มันกดแบบ คือตอนนี้ผมเดานะกลยุทธ์เขาคือทำให้ท้อไปเลยอ่า
เอามา
ผมว่าเขา
ยังไม่รู้เลยไม่ได้เล่นอกมานานมาก
เขาต้องสักสิบกว่าทีแต่เขาเป็นคนที่แรงฮึดดี
โอ้โหเฮ้ สอง สามมีสั่นแล้วครับสี่ลงลึกหน่อย สิบแปดแรงฮึดมันมีสิบเก้า
ลูกฮึดเขาดี
ยี่สิบ
โอ้โห
โอ้โห เมื่อกี้เป็นสิ่งที่คุณถนัดครับ
ครับ
ต่อไปเป็นท้องที่คุณบอกว่าเขาถนัด
อันนี้เขาถนัด
และคุณเริ่มก่อน
มันอาจจะชนะทุกเกมก็ได้
อันนี้
ยี่สิบเก้า สามสิบ
ของใครของใครเขา
สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสองครับ
โอ้โห
วันนี้เอาจน
ผมเชื่อว่าหน้าท้องผมเนี่ยสู้เขาไม่ได้แต่ว่าแรงฮึดผมอะไม่แน่
เออ
สามสิบสองครั้ง ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด
ไม่สู้
สามสิบสอง สามสิบสามครับโอ้โห
โอ้ ย
เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ผมกะว่ามันตายแน่เพราะว่าตอนสิบครั้งเพชรจ้าอย่างหน้าเฉยๆไอ้นี่ครั้งที่สิบเนี่ยหน้าไปแล้ว
เออ ครับ
แรงฮึดแรงฮึดแรง
มันใช้แรงฮึด
แรงขึ้นแรงขึ้น
แรง
ครับ
แรงขึ้น
ฮึด
สามสิบสามต่อสามสิบสองไปสองศูนย์แล้วนะครับ
เอาเลยฮะ
นำไปสองแล้วนะ
ยินดีครับ
จะครึ่งทางแล้วนะเพชรจ้าอันต่อไปเนี่ยเป็นฝั่งเขาอีกนะ
อะไรฮะ
สควอตฮะ
เชิญเชิญ
ห้าสิบกิโลกรัมครับ
เชิญครับ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเก้า
ร้องเหมือนหนังโป๊เลยอะน่ากลัว ทำไม
สามสิบเอ็ด
ทำไมต้องโอ้ทำไมต้องอ้าด้วยเออ
สามสิบสอง สามสิบเก้า สี่สิบ
โอ้
สี่สิบครั้งครับ
ผมว่าผมได้ไปเกินสิบห้าครั้งอะ
อาจจะหมดก๊อกแล้ว
สี่สิบครั้งนะครับ
ครับผม นี่แค่งอเฉยๆก็ปวดขาแล้วนะครับ
เริ่มครับพร้อม เอาละเว้ย หนึ่งโอ้โห
โอ้โห
สอง
โอ้ย ไม่ไหวจะเคลียร์
ลุงอยู่หน้ายกแปดที
สี่
โอ้ไม่ไหวว่ะ
สี่
ยอมแพ้ดีกว่า
โอ้โห โอ้โหนี่น็อกแบบ
อันนี้ผมว่าเขา
โอ้โหน็อกแบบ
เขาเน้นแท็กติกพี่
โอ้
เขา
ไม่ไหวไม่ไหว
โหนี่ อะไรอ่ะ
เขาเข้าเขาเข้าสู่การเล่นเกมแล้ว
เอาละครับมาอันต่อไปเลย
นี่เขา happy แล้วครับเขาข่มเขาข่ม
เดี๋ยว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 จะดีใจอะไรฮะ
เปล่าถ้าเกิดชนะ สี่ศูนย์ เนี่ยผมแพ้ขาดเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเราเรา
ใช่
จะได้ไม่ต้องอับอายถึงเจ็ดเกมเนี่ยครับ
แข่ง เรา เราจะแข่งเจ็ดประเภทถ้าแพ้ถึงสี่ศูนย์ไอ้ที่เหลือสามอันน่ะไม่มีประโยชน์แล้วชินอัพก็คือการดึงให้คางเนี่ยขึ้นไปพ้นพ้นคาน
ลมลอยลม พอโหนพอโหนบานนั่นแหละครับใช่
นะฮะ ได้กล้ามเนื้อมันไหนครับอธิบายหน่อยครับหันหลังหันหลัง
หลักหลักหลังครับ
ตรงไหนครับชิ้นไหนครับ
ครับผมถ้าเกิดจับอย่างเงี้ยจะเป็นหลังนะครับ
จับคว่ำมือเป็นหลัง
ใช่ถ้าจับอย่างเงี้ยบางทีจะเป็น bicep ใช้ bicep ในการดึง
อ๋อเป็นกล้ามแขน
ใช่แล้วแต่ว่าอยากได้อะไร
ถ้าท่านอยากได้หลังให้คว่ำมืองี้
ใช่ครับคว่ำมือ
หนึ่ง
สองโอ้ยเขาฟอร์มสวย
สี่ ห้า หก เจ็ด สิบแปด
โอ้ยเขาสดเขาสด
สิบเก้า ยี่สิบเอาสักสามสิบ
โอ้โหนี่ผมต้องยอม
ยี่สิบเอ็ด
โอ้โห
อีกหน่อยดิ ยี่สิบสอง
โอ้โห เออต้องสดๆอย่างนี้สดๆอย่างนี้
อีกหน่อย ยี่สิบสาม
สดๆอย่างนี้
อีกหน่อย พอแล้วยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามยี่สิบสาม
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
ชนะไปเลย
ยี่สิบสอง ยี่สิบ ขึ้นค้างค้างค้างยี่สิบสามอีกทีเท่ากันอยู่
ไม่ไหวไม่ขึ้น
โอ้
ยังไงยังไง
ไม่ขึ้น
ไม่ถึงยี่สิบสามครับ
คุณชนะผมไม่ได้แล้วแต่คุณเสมอผมได้
อาจจะต้อง เออคุณแพ้กันเดียวจบอ่ะพูดง่ายๆแพ้อันใดหนึ่งจบเลย แพ้อันใดหนึ่งจบเลย
โอ้ ผมมีตัวเลขที่ผมชอบอยู่ในใจถึงไม่ถึงไม่รู้ โอ้
แปด เก้า สามสิบ ยี่สิบเจ็ด
เยี่ยม
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าลงสุดลงสุดสามสิบ สามสิบเอ็ดครับโอ้ ไม่ยอมเว้ย
เอาไว้ได้สักเกมมะ โอ้โห
ไม่ไม่ต้อง
ค่อยดูดีหน่อยเว้ย ค่อยดูดีหน่อย
อ่ะ
ครับ
โชคดีมากที่ยิมเอเทรียมนี้เขามีสนามบาสกับสนามแบดไว้ด้วยเราก็มาลองสิ่งที่ทั้งสองคนไม่ถนัด
เรื่องวิ่งเนี่ยผมวิ่งหนีเมียบ่อยอยู่แล้ว
ครับผม
ระวัง ไป เฮ้ยมันวิ่งเร็วกว่าที่คิดอ่ะ สิบเอ็ดแปดห้า
สิบเอ็ดจุดแปดห้า
ไอ้ตอนนี้ สิบจุดแปดสามห่างกันประมาณวิหนึ่ง
หนึ่งวินาที
โอ้โหมัน
อ๋ อ
สำหรับท่านผู้ชมที่ถามมาว่าใครเหนือกว่าใครในด้าน physical ในด้านร่างกายเท่าที่เราทดสอบให้ท่านผู้ชมนะครับผลคือดีเจภูมิเหนือกว่าครับ
เอาไปเล ย
ไปนั่งกินน้ำกันพักเหนื่อยไป
หาน้ำหาน้ำขิงกินดีกว่าครับ
เชิญครับ เชิญครับ
คุณต้องมองภาพแห่งความสำเร็จของคุณให้เจอพอคุณมองภาพนั้นเจอปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทิศทางจะมา